สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง วันนี้บ่าวจรก็เดินทางมาบ้านหน้าละโองน้อยเนาะพี่น้องก็มาพบพ่อครอบครัวหนึ่งเนาะก็ ยายเพิ่นก็อยู่กับหลานสองคนเนาะก็บ่าวจรก็สิมาถามมาสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นอยู่กินจังใดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปโซลมกันเลย ตอนนี้บ่าวจรก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเออเฮือนเพิ่นก็ เพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีเนาะเดี๋ยวบ่าวจรสิไปถามเพิ่นพี่น้อง เออเพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีเนาะสบายดียาย
สบายดี
ยายอยู่เฮือนกับไผ
อยู่กับหลาน
อืม อยู่กับหลานพี่น้อง
อืม
เฮือนเพิ่นก็เนาะ
อืม
ยายมีลูกมีหลานบ่
อืม นี่
อืมมีลูกหลานจักคนน่ะ
ผู้เดียว
ผู้เดียว
อืม
อืมแล้วลูกลูกของยายเด้
ของเราบ่มีของท่านได้เมียเด้
บ่ว่าลูกเจ้านะ
ลูกนะ
อืมลูกเจ้ามีจักคน
ลูกก็เอาเมียอยู่เวียงผมไปอันทหารตะกี้
อืม
ไปอยู่เวียงจันทน์
ลูกยายมีจักคนนะทางเบิด
ท้อท้องท้อผู้เดียวหั่นแหละ
อ๋อมีลูกผู้เดียว
อืม
อืม ลูกผู้เดียวก็ไปอยู่ไกลซะเนาะพี่น้องครับ
เออออกออกแต่ทหารแหละเอาเมียอยู่พุ่น
อืม
เพิ่นเก็บตะกี้หั่นเด้ หากระเพาะลูกก็เด็ตะกี้น่ะบ่เห็น
ตะกี้ลูกบ่เห็น
เออบัดนี้แหละเพิ่นมานะเอาเมียนั่นแหละมาออกแต่ทหารแหละ
อืม
แต่เขาอันเท่าแสงชิง
ยายได้เห็นไร่เห็นนาบ่หรือว่าบ่ได้เห็น
บ่ได้เฮ็ด
อืมไร่นามีบ่
มีก็มันมีผู้เฮ็ดผู้สร้างนี่แหละ
อืมมีก็บ่มีผู้เฮ็ดผู้สร้าง
อืม
เพิ่นก็อยู่กับหลานสองคนเนาะพี่น้อง
เออนี่ก็หากินตามบ้านตามเมืองนี่แหละ
อืม ยายมีข้าวกินบ่คุมื้อนี่หรือว่าบ่มี
บ่แล้วมื้อเช้าก็ไปขอนำเขาเขาให้มาม่าเขาง่าย
อืมข้าวกินก็บ่มีพี่น้อง
เออ
ข้าวกินก็ไปหาขอตาม
เออ
บ้าน
ตามบ้านนี่แหละ
อืม
ท่านได้ที่ว่าถูกเนี้ย
เออเบิ่งเฮือนซ่ามันก็ทุกข์ยากอะเลยพี่น้อง
เออ ลูก ลูกก็อยู่ไกลอยู่ไกลได้อยู่เวียงผลมาก็บ่ได้
อืมยายอายุจักปีแล้วนี่
บ่จื้อของพ่อแม่บ่ได้บอก
อืมอายุก็บ่จื้อซ้ำเนาะพี่น้องคนแต่กี้เนาะ
เออแต่กี้พุ่นแล้วพ่อแม่ก็บ่ได้บอกเด้
ตากับผ้าพางหมดแล้วเนาะบ่เห็น
เออ
ตาเจ้าเป็นหยังข้างหนึ่ง
แต่กี้นะมันเป็นตุ่มเป็นตุ่มแล้วมันแตกแล้วบ่ แตกแก้วตะแก้วก็ออกเบิด ก็นั่งแต่เบื้องเดียวเนี่ยไปน้ำเบื้องเดียวแล้วกุมุมกุมุมแล้วไปก็ได้
อืม อืม น่าสงสารเพิ่นเนาะพี่น้อง
อืม ตะกี้ก็เห็นหุ่งโอ้ย ไปที่ใดก็ได้เลย ไปหอนนะครับนักกินไปเลยไปหาพี่หาน้องไปขอก็ดี
อืม อืม แต่ละมื้อก็เฮ็ดหยังแต่ละมื้อหรือว่าไปหา
อืม
ขอข้าวขอน้ำบ่
อืมเขากินแต่ลำบ้านนี่แหละ ให้ให้ก็กินให้บ่ให้ก็บ่กินของเฮาก็บ่ได้ไปหาหลักหาเล่มไผ
อืม
อยู่ไปสิแหละ คือน่าจะว่าทุกข์ มันได้ก็บ่มี
เจ้าเป็นคนบ้านบ้านนาละโองนี่บ่หรือว่าหรือว่าย้ายมาอยู่ใหม่
เสื้อพ่อเสื้อแม่นั่นก็อยู่ละโองแม่มันอยู่บ้านแดงนะ
อ๋อ
พ่อนั่นอยู่บ้านละโอง เกิดกับบ้านละโอง
อืม
แม่นะ มาตั้งบ้านอยู่นี่
อืมอันอยู่นี่เขาหากันมาตั้งนะบ้านนี่
อืม
ตะกี้ก็อยู่ละโองใหญ่
อยู่อยู่ละโองใหญ่ตะกี้นะ
อืม
มันมีบ่อนปลูกแล้วมาอยู่นี้
อืม นี่เฮือนฟืนไฟก็บ่มีนะ
บ่มี
เวลายามกลางค่ำกลางคืนนี่ฮะใต้ตะเกียงหรือว่าใต้โคม
ใต้ ดังไผ่เอาตั้งแต่ใต้กระบองใต้ตะเกียงนี่แหละ
อืม
มันมีพืชมีไผ่ตั้งแต่ก็ใต้โคม มันบ่มีเด้ ตั้งแต่ก็
ลูกเต้าเพิ่นก็บ่มีเนาะพี่น้องก็มีผู้เดียวก็ไปอยู่ไกลเนาะอยู่เวียงจันทน์พุ่นเนาะ
เออเอาไปช่วยชาติตะกี้เห็นเด้
อืมไปเป็นทหงทหารตะกี้
เออ จักละว่าตาแจงจริงตะกี้
อืม
ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
จักแล้วบ่ฮู้คือกัน
ตาแจงจริงนะคำหันใด
บ่ฮู้ ข้อยก็บ่ค่อยฮู้คือกัน <laughs> รุ่นใหญ่ก็บ่ค่อยฮู้
เออ
บัดน้ำอยู่น้ำกินเจ้าได้ใส่บัดน้ำทรงน้ำใช้ไปเอาอยู่ไส
ไปตักอยู่สร้างหันแหล้ว
อืมอยู่สร้างรวม
อืมในห่มม่วงหันน่ะ
อืม น้ำทรงน้ำใช้แล้วก็บ่มีเนาะพี่น้องก็ไปหาเอาอยู่แถวกลางบ้านเนาะ
เออ น้ำสางรวม น้ำกินนี่ก็ไปตักอยู่น้ำค้ำพุ่นแหละคือแบบน้ำค้ำมาแหละ
อืม
แบบสร้างทุกข์นะ
อืม
ไปตักแนวนั่นแหละ น้ำค้ำนะ แบบมากินน้ำอันนั้นผัดบ่แล้ว
อืม
มาคือน้ำแต่พ่อแต่แม่เฮา
ครับ
เลยกินน้ำอันนี้ แล้วก็เอามาก็ต้มกิน
ตะกี้บ้านนี่มีแต่ป่าแต่ตรงเนาะตะกี้เนาะ
เออมีแต่ดงแล้วมีเฮือนสามหลังวังนะ
อืม
เฮือนเขา เฮือนอันผู้มาอันผ้ามาหันและเฮือน
อืม
อีดอกอีแดงนะ
ตะกี้ก็แถวนี้ก็ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่เนาะพี่น้อง
เออยังเป็นป่าเป็นดงอยู่
ก็คนเขาก็หากันย้ายมาอยู่ใหม่เนาะ
เออมาอยู่ใหม่อันแท้มองแม่งมาก็มีแต่ป่าแต่ดงหมดแหละ
อืม
น้ำมูนี่มีแต่ป่าแต่ดอนเฮือนสามสี่หลัง
ในหมู่บ้านนี่มีจักหลังคาเฮือน
บ่นับบ่คู่แล้วแม่ก็บ่ได้
อืมฮอดบ่สามสี่สิบ
ว่าแหละ อยู่ทางพุทธก็มี
อืม
นอกนี้แม่นว่าผ่านอยู่นอก
อืม
อันใดแม่ก็บ่ได้
อันนี้ก็สิเป็นภายในทางเฮือนยายเพิ่นเนาะพี่น้อง อืมอิหยังก็บ่มีเนาะ อันนี้สิเป็นเฮือนครัวบ่นี่
อืม
อืมอันนี้สิเป็นเฮือนครัวเฮือนไฟเพิ่นเนาะ
อันนี้แหละเพิ่นส่งให้
อ่าพี่น้อง อันนี้สิเป็นภายในเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้อง อ่าพาเฮือนเพิ่นพี่น้องพากระตงกระตาดก็ขาดเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นรอบๆเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็อยู่กับหลานสองคนเนาะ ทุกข์ยากพี่น้องข้าวน้ำก็บ่มีกิน เวลาอยากกินก็ต้องไปหาขอตาม หมู่บ้านเนาะ พากระตงกระตาดก็ขาดเบิดเนาะพี่น้อง รอบๆเพื่อนเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ เฮือนยายเพิ่นก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องข้าวน้ำสิกินก็บ่มีเนาะ
อืม
บ่จอนก็มาก็บ่มีหยังให้เนาะก็สิซื้อเครื่องซื้อของให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม
บ่จอนก็สิซื้อนี่แหละ
อืม
นะพี่น้องพวกมาม่าเนาะมาม่าปลากระป๋อง
เออ
แล้วก็นมแลคตาซอยแพ็คหนึ่งพี่น้อง
เออ
กล่องน้อยเนาะ
อืม
เครื่องของบ่จอนซื้อมากับมาม่าสี่ห่อเนาะแล้วก็นมแพ็คหนึ่งพี่น้องปลากระป๋อง สามป่องเนาะ ก็อยากซอยเรือยายเพิ่นเนาะยายเพิ่นก็บ่มีหยังพี่น้อง
อืม บ่มีหยังแหละ มันถูก
เพิ่นก็ทุกข์ยากอะลีเนาะ
อืม ถูกคือตาลูกเห็นน่ะแล้ว มาเห็นหูเห็นเฮืองกับปะนั่น เพราะจะคุมุมเพราะจะย่างได้น้ำกลางบ้าน ว่าซั่นใช่
อืม ไปหันไปนี่ก็บ่ได้เนาะ
เออ
พอแต่ย่างได้ตามกลางบ้าน
อืมเพราะจะย่างได้นะ ไปป่าไปดงกยันจะต่อจะแตนทอด <laughs> มันบ่เห็นโค้มไปแล้วไปยิบเท่านึงเลยแล้วนี่น่ะ แข็งนะ
อืม
หกเข็มปุ่นไปโคมไม้
โคมไม้
อืม
อายุเพิ่นก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องก็บ่ฮู้เพิ่นอายุเท่าใด ยายชื่อจังใดนะ
พา
พา
เออ
อืมยายพาเนาะ
อืม
ก็น่าสงสารเพิ่นเด้พี่น้องก็เฮือนซ่านสิอยู่ก็
เออ
บ่มีหยังเนาะฟืนไฟก็บ่มีน้ำในก็บ่มีเนาะ
อืม อืม
ก็คือเห็นแหละพี่น้อง
อืมคือตาลูกเห็นนี่แหละ
อืม ถ้าใครสงสารก็อยากช่วยเหลือเพิ่นก็ช่วยได้เด้อพี่น้อง
อืม ดีมีแห้งให้
อืม
ให้มันให้ยืนแล้วเฮ้ยให้หั่งให้มีหาเงินก็ให้ร่ำให้รวยแล้ว อืม เพราะฉะนั้นแล้วแม่ก็ได้
อืม
<laughs> มันบ่มีความเว้าเด้
อืมเพิ่นเว้าก็บ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้อง
อืม เออ ก็ได้ให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มีให้อยู่ดีมีแห้ง
อันนี้ก็สิเป็นข้าวที่ยายเพิ่นไปขอมาเนาะพี่น้องอืม
เออ ขอมางำผีงำงองเลยแล้วกิน
อืม ข้าวกินเพิ่นก็บ่มีเนาะ
อืม แล้วบ่มี ถูกเนี้ย ผัวกับบ่มี
ผัวก็บ่มี
ลูกก็อยู่ใกล้
อืม
กันที่ท่าหาลูกก็บ่ถึงแล้วอยู่ เพื่อนหาที่อยู่กับบ่มี
อืม
ผ้าห่มผ้าห้องหาที่ห่มก็ยังบ่มีนะ
อยู่กับหลานน้อยสองคน
อยู่กับหลานน้อย
เพื่อนเพิ่นก็พี่น้องอืม
อืม
เวลาฝนตกนี่รั่วว่าสังกะสีนี่
บ่บ่ได้หัว
บ่ได้รั่วอืม
เออ หักทอดแต่พระเข้ามาหันแหละทางนี้นะ
อืมเวลาฝนตกก็มันสิสาดสิพาเข้ามาเนาะ
พระกับบ่มี เออ ให้หัวนะบ่หัว
อืม
กับเราขาดคืน ความหนุ่มถือเรา
อืม
จังกับบ่มีแล้ว
อืม
คือตาเพิ่นเห็นนี่แหละ
ผ้าห่มผ้าห่มก็บ่มีบ่
เออ ว่าถูก
อืม ที่นงที่นอนก็บ่มี
เออบ่มี
เครื่องของบ่จรซื้อมาให้เพิ่นก็บ่หลายไปแล้วเนาะพี่น้องก็ตามเงินบ่จรแล้วเนาะบ่จรก็บ่มีเงินพี่น้องก็
เออ
บ่มีผู้ใดสนับสนุนเนาะ
อืม
ครอบครัวยายเพิ่นก็ สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
อืม อืม
ก็เอาละยายบัดนี้ก็
ทำนี่
เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อก็มีโอกาสบัดหน้าบัดในก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่
อืม
อืมก็ ขอตัวกลับก่อน
อืมขอบใจ
สบายดี
อืมสบายดี
เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง